สวัสดีครับเจอเจอ YouTube ผมช่างปานเมืองนนท์นะฮะ วันนี้ผมจะมานำเรียนเกี่ยวกับเครื่องมือ ประปาและไฟฟ้านะฮะ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่สำคัญจะต้องใช้งานกันประจำ เพราะต้องมีการซ่อมแซม ปรับปรุงกันอยู่ตลอดตามบ้านนี่ก็จะมีปัญหาตัวนี้พอสมควรนะฮะฉะนั้นเครื่องมือที่ใช้เนี่ย ควรจะมีอย่างละสองชุด นะฮะเก็บไว้สำรองชุดหนึ่ง เอาไว้ใช้ทั่วไปชุดหนึ่ง ทั้งประปาทั้งไฟฟ้าหรอครับในกรณีเราหาชุดนี้ไม่เจอไม่ครบเราต้องคว้าตัวสำรองไปให้ได้เลยครับ มันจะได้แก้ปัญหาได้ทันท่วงทีแล้วก็เราก็จะไม่ ไม่วิตกว่าทางนี้หายไปไหนตรงนี้อยู่ตรงไหนบางทีมันลืมของพวกนี้มันลืม ผมเนี่ยหาเครื่องมือ มาใกล้ๆตัวนี่หาไม่เจอบ่อยมากนะครับลืมบางทีเราเพลินงานวางไว้มุมนู้นมุมนี้หาไม่เจอต้องไปเอาเครื่องมือสำรองมาใช้ก่อน ทันทีเลยนะฮะแล้วค่อยมาเคลียร์ใหม่อีกทีหนึ่งนะฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือไฟหมวกเนี่ยสำคัญที่สุดครับไฟหมวก เวลาเราทำงานเนี่ยเรายืนทำอะไรก็แต่มือเราจะอิสระ แต่ถ้าเผื่อเราถือไฟฉายเนี่ยเวลาเราเข้าทำไฟทำอะไรจะไม่สะดวกครับไฟหมวกเนี่ยมันสามารถจะส่องเห็นได้เลยนะเราสามารถทำด้วยมือเรา สองมือเรานี่อิสระมาก นะฮะผมก็เลยแนะนำสิ่งที่ เป็นประโยชน์เหล่านี้มาให้เพื่อนๆได้ทราบครับ งานประปาต้องมีชุดจริงชุดสำรอง ไฟก็ต้องมีชุดจริงชุดสำรองไว้เวลามีปัญหาเราจะได้คว้าไปเลยครับทันท่วงทีเลยครับ ไม่ต้องหงุดหงิดในการหาว่ามีอะไรครบไหมเราเตรียมพร้อมหมดนะครับ ผ้าเทปผ้าพันท่ออะไรทุกอย่าง นะเช็คแลมครีมตัดสายอยู่ตรงไหนสำรองตรงไหนใช้สายเบอร์อะไรต้องเตรียมไปหมดนะครับ ท่อเหมือนกันครับก็ต้องเตรียมตัวว่าใช้ข้อต่อกี่ตัวข้องอเท่าไหร่สามทางเท่าไหร่ ต้องมีสแปร์เก็บไว้ไว้เราครับเราจะทำงานจะสะดวกมากครับไม่ไม่ใช่เรื่องง่าย ถ้าเผื่อเราหาของไม่เจอหรือของไม่ครบจะต้องออกไปซื้อ เสียเวลาครับฉะนั้นเราต้องเตรียมพวกนี้ไว้ สำรองไว้พอสมควรครับขอบคุณมากครับผมช่างปานเมืองนนท์ครับ